สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องงานหลังคาบ้านหลังนี้ค่าใช้จ่ายของงานหลังคาบ้านหลังนี้คือผมเคยลงคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เรื่องค่าใช้จ่ายรายละเอียดทั้งหมดเรื่องการใช้เหล็ก แล้วก็แผ่นหลังคาทั้งหมดเลยของบ้านหลังนี้ก็คือ พื้นที่ใช้สอยนี่แปดสิบสี่ตารางเมตรนะครับหน้ากว้างเจ็ดเมตรลึกสิบสองเมตรนะครับของบ้านหลังนี้คือสองห้องนอน หนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องน้ำนะครับพื้นที่ใช้สอยนะครับผม แต่ว่าพื้นที่หลังคาจะเยอะกว่านั้นนะครับพื้นที่หลังคาผมว่าเป็นตัวเลขกลมๆแล้วกันประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเพราะว่าวัดได้ บางทีก็แล้วแต่เรายื่นชายคานะครับหนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยสิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบ แต่เทคนิคและวิธีการทำงานของผมที่ผมเคยลงไว้นะครับว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยประมาณ เก้าหมื่น กว่าผมตีเลขกลมๆเลยแล้วกัน หนึ่งแสน บาทแล้วกันนะครับ ราคาของบ้านหลังนี้หลังคานะครับรวมเบ็ดเสร็จแล้ว คืออันนี้เป็นราคาของผมนะครับเลยไปเทียบกับท่านอื่นบางทีเนี่ยมันไม่เท่ากันแน่นอนนะครับเพราะว่า เทคนิคและวิธีการทำงานและเรื่องการใช้วัสดุนี่ไม่เหมือนกันนะผมเพราะว่าบางทีบางท่านนะผมช่างเนี่ยการวางเหล็กก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับอย่างของเราเราจะทำวิธีนี้ ก็คือการวางจันทันและวิธีนี้ราคามันเลยออกมาเป็นตัวเลขขนาดนี้ผมเลยหารให้ดูนะครับ บางท่านก็เลยบอกว่าเอ๊ะมันทำได้เหรอครับราคานี้เหมาอยู่ที่บ้านราคานี้ แน่นอนครับไม่เท่ากันเพราะว่าแค่การใช้เหล็กการวิธีการทำนี่ก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ แต่ที่ผมลงราคานี้เพราะว่าวิธีการทำงานของเราเราจะทำแบบนี้นะครับผมคือในคลิปก่อนๆนี้ แต่ว่าท่านอื่นอาจจะทำได้ถูกกว่าเพราะว่าของผมนี่ใช้เหล็กตัวหลักเนี่ยก็คือเหล็กกล่องสี่คูณสองนิ้วเป็นตัวหลักนะครับผม แต่บางท่านอาจจะใช้เหล็กกล่องสามคูณนิ้วครึ่งเป็นตัวหลักและความหนานะผมใช้มิลแปดบางท่านก็อาจจะใช้มิลห้า ราคามันก็ต่างกันนะครับแผ่นแผ่นหลังคาเมทัลชีทเนี่ย ผมใช้สามห้าบางท่านใช้สามศูนย์บางท่านใช้สี่ศูนย์ราคามันก็ต่างกันนะครับผมเพราะว่า พื้นที่มันหนึ่งร้อยยี่สิบตารางเมตรถ้าสมมุติมันต่างกันห้าสิบบาทนะครับผมหรือต่างกันร้อยหนึ่งมันก็คูณร้อยยี่สิบไปนะครับผมมันก็เลยต่างกันนะครับราคามันก็ต้องต่างกันอยู่แล้วนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับเทคนิคและวิธีการทำงานของช่างด้วยแล้วก็สเปคของที่ราคามันต่างกันนะครับผมเพราะว่าบางท่านเนี่ยแผ่นหลังคาใช้หนาสี่สิบ พี ยู ราคามันก็โดดไปไกลแล้วนะครับตารางเมตรหนึ่งต่างกันตั้งสองร้อยอย่างนี้หนึ่งร้อยยี่สิบตารางเมตรก็ต่างกันหลายบาทนะครับผม ซึ่งราคาตัวนี้ราคาตัวนี้หลังคาตัวนี้ผมเคยตีไปอยู่ที่หนึ่งแสนนะครับเลขกลมๆบางท่านอาจจะทำได้ถึงหนึ่งแสนห้าบางท่านอาจจะทำได้อยู่ที่เจ็ดหมื่นอันนั้นแล้วแต่นะครับเพราะการจ้างค่าแรงก็เหมือนกันอย่างของผมผมจะจ้างช่างเหมาเนี่ยคือช่างของผมบางท่านบางบางคนนะ เขาทำเป็นทำเก่งเรื่องนี้ผมก็ตัดให้เขาเหมาเลยเขาจะเหมาต่อจากผมเนี่ยเมตรหนึ่งประมาณ บางที่ก็ร้อยห้าสิบถึงสองร้อยราคาตัวเลขประมาณนี้นะครับผม คือแล้วแต่สโคปของงานแล้วคือบางทีเราต้องตกลงงานตกลงงานกับช่างเนี่ยมันก็จะมีหลายอย่างอยู่ในนั้นด้วยนะครับราคามันเลยไม่เท่ากันและพื้นที่การทำงานนะครับการขึ้นของยากง่ายอันนี้ตัวสำคัญเลยนะครับราคาก็ต่างกันนะครับผมและหลังคามีหลายซ้อนหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าผมเอาตัวอย่างมาให้ดูในแค่ step เดียวนะครับก็ราคาอยู่ประมาณนี้บางที่ก็ร้อยสามสิบก็แล้วแต่นะครับคือต้นทุนราคาเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับเรื่องค่าแรงแต่ละที่อย่างเช่นทางภาคใต้ทางพี่ๆน้องๆอยู่ทางนั้นก็รู้อยู่นะครับทางนั้นยิ่งแพงนะครับผม แต่ว่าทางภาคอีสานนี่ก็อาจจะถูกหน่อยนะครับก็แล้วแต่นะครับ คือบางที่แพงบางที่ถูกนี่ไม่เท่ากันแน่นอนนะครับเฉพาะบางทีในบ้านเราเองเนี่ยแค่ปูกระเบื้องเนี่ย บางคนปูแปดสิบ บางคนปูร้อยบางคนปูร้อยยี่บางคนร้อยห้าสิบ ซึ่งต่างกันนะครับแค่ในหมู่บ้านเดียวกันนะครับผม เนี่ยครับ คือตัวเลขมันเลยไม่เท่ากันทำไมราคามันถึงแพงกว่ากันนะครับเลยวันนี้เอามาบอกเล่าให้ฟังนะครับเรื่องนี้นะครับผมประมาณนี้ ครับคิดว่าน่าจะพอมีประโยชน์บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผม ก็วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ